โอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องพ่อแม่ชาว อาร์ โอ ซี กันด้วยนะครับผม นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมไม่ได้ลงคลิปมาแปดเดือนก็คิดว่าน่าจะหายหน้าหายตากันไปยาวเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็มีใครเบื่อผมแล้วหรือเปล่าอย่าเพิ่งเบื่อเลยครับไม่ได้ลงก็ตั้งแปดเดือนเนี่ยคิดถึงหน่อยนะ เออแล้วก็วันนี้นะครับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะฮะที่เปลี่ยนไปก็คือ costume รอบๆตัวนะครับผมเห็นปะเทปะเทปะแล้วก็หัวข้อหลักๆวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่อง Weapon Penalty หรือว่าโทษอาวุธนะครับผมสำหรับ Assassin Cross สาย เอ็ม เอ นะครับผมโดยที่ แอส MA เราเนี่ยจะมี อาวุธอยู่สามชุดเนาะก็คือกาต้านะครับดาบมีดนะครับผมแล้วก็มีดคู่นั่นเองนะครับผม โดยที่กาต้าเนี่ยเราจะตีขนาดกลางเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออส่วนดาบมือเดียวเนี่ยเราจะตีขนาดกลางเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกาต้าเลย แล้วก็มีดเนี่ยเราจะตีขนาดเล็ก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดกลาง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขนาดใหญ่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอย่างหนักเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ข้อดีข้อเสียเนี่ยของแต่ละประเภทนะครับก็จะ กล่าวได้ว่า ให้ตามเกรดแล้วกันอ่าผมจะจัดเกรดขึ้นมาว่าคะแนน เอ่อแต่ละรูปแบบของกาต้าแต่ละชุดหรือว่าอาวุธแต่ละชนิดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่าขึ้นมาเลยแล้วกัน โอเคครับผมสำหรับเรื่อง เอ เอส พี ดี เนี่ยผมให้กาต้าที่ A เลยนะครับผมมันทำให้เราตีไวมากนะครับสำหรับ ใครที่ใส่กาต้านะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูตอนนี้ผมใส่ดาบกับมีดอยู่ใช่ไหม เอ เอส พี ดี ผมจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองผมใส่กาต้าเนี่ยมันจะหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเลยนะครับผมเออกาต้าเนี่ยตีไวมากเลยนะครับส่วนดาบบวกมีดเนี่ยผมจะให้ที่เกรด C นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันตีช้ามากนะครับ อืมเนี่ยดูดิจากหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ยเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หายไปเก้าหน่วยนะครับผมลดลดเหลือแค่เนี้ยโอ้โหตีอย่างช้านะฮะ แล้วก็เราจะมาดูมีดกันนะครับอ่ามีดผมจะเปลี่ยนไปใส่มีดผมจะใส่เป็นมีด blessing knife นะครับผมใส่ปุ๊บโอ้หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผมห่างจากกาต้าประมาณหนึ่งหน่วยเองนะครับผมอ่าประมาณนี้เนาะ หรือว่าถ้าใครไม่ได้ใส่ blessing knife บวกเก้าเนี่ยเออ เอ เอส พี ดี ที่มันแถมมา สิบเปอร์เซ็นต์ จะหายไปนะครับเราจะตีสักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับผม อ่าแล้วก็เอ่อตอนเนี้ย Blessing Knife เนี่ยมันมีไข่วนเข้ามานะครับใครที่กำลังตามหาอยู่อย่าลืมซื้อนะครับผมของดีเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะส่วนเรื่องโทษขนาดเนี่ยผมให้กาต้าที่ B นะครับเพราะว่าขนาดกลางเข้าร้อยแล้วแต่ว่าขนาดเล็กขนาดใหญ่ยังเจ็ดสิบห้าอยู่นะครับผมส่วนดาบเนี่ยดาบข้างเดียวเนี่ยดาบมือเดียวผมก็ให้เจ็ดสิบห้า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดสิบห้าให้ให้ B นะครับผมเออให้ B นะครับเพราะว่าขนาดกลางเนี่ยเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ยังเจ็ดสิบห้าอยู่นะครับส่วนมีด มีดสั้นนะครับผมเอ้าทำไมเสียงกูเล็กด้วยวะ เอ่อสำหรับมีดนะครับผมผมให้เกรด C ครับเพราะว่ามันสอบตกเรื่องการตีขนาดนะครับ ถ้าเราเนี่ยไม่มีเอ่อพวก อุปกรณ์ที่สวมใส่แล้วมันลดโทษขนาดได้อย่างเช่นเสื้อเด็กบวกเก้านะครับหมวกควีนบวกเก้าหรือว่า Shadow Infinity นะครับ ที่มันบวกรวมกันประมาณ สิบแปดเนี่ยแหละนะครับที่จะลดโทษขนาดได้นะครับ เออถ้าเราไม่มีสวมใส่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าหนักมากเลยทีเดียวเชียวนะครับผมในการตีมอนขนาดใหญ่เนาะแต่ถ้าเราตีขนาดกลางหรือขนาดเล็กเนี่ย ผมคิดว่ามีดเนี่ยยังดีอยู่นะครับผมเรียกว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วน build damage ก็คืออะไรอ่า build damage ก็คือการที่เราใส่การ์ดเข้าไปในอาวุธนะครับ ผมให้กาต้า C ครับผมอ่ากาต้าผมให้ที่เกรด C นะครับเพราะว่า ถ้ากาต้าในอนาคตนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับที่เล่น Assassin สาย เอ็ม เอ นะครับผมที่อยากใช้กาต้านะครับ เออเล็งอาวุธชิ้นนี้ไว้นั่นก็คือ Blade กาต้านั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนเนี้ยเออทาง อาร์ โอ ซี เนี่ยเขาเอากาต้าสายคริมาแล้วก็คือ Shiver กาต้านั่นเองนะครับเข้ามาแล้วแต่ว่า Blade กาต้ายังไม่เอาเข้ามาทำไมวะทำไมไม่เอาคู่กันวะอ่ะผมก็คิดอยู่ในใจเหมือนกันเมื่อไหร่ Blade กาต้าจะมา Blade กาต้าเป็นอาวุธเลเวลสี่นะครับผมเป็นอาวุธ Ancient นะครับผมคิดว่า น่าจะเอาเข้ามาเร็วๆนี้นั่นแหละนะครับผมเออจะเพิ่ม damage เอ็ม เอ นะครับอ่าที่ผมเล็งไว้นะก็จะมีสองช่องนะครับทำให้เราบิว การ์ดมากไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าใส่จริงๆแนะนำให้ใส่เป็น White Knight สองใบนะครับจะดีที่สุดนั่นเองนะครับผม อ่าประมาณนี้เนาะ ส่วนดาบบมีดเนี่ยผมให้บิวการ์ดนะครับผมที่เกรด A เลยนะครับถามว่าทำไมอ่าดูนะ นี่ ดาบฟ้า ครับผม เอ ที เค ร้อยห้าสิบนะครับผมอ่าเป็นอาวุธเลเวลสี่นะครับผมแล้วก็มีสามรูนะครับผมสามารถใส่การ์ดได้สามใบนะครับส่วนมือรองเนี่ยเราสามารถไปใส่เป็นอาวุธ อย่างอื่นได้เช่นจอเกาะเนี่ยก็ดีกว่ากาต้าแล้วเพราะว่ากาต้ามันไม่ได้จอเกาะเนาะหรือว่าจะใส่เป็นพวก เอ่อนี่ก็ได้ครับเป็นพวกเอ่อ Sandstorm หรือว่าใส่เป็นเมนกูเช่ก็ได้นะครับผมมีสี่รูนะครับสามารถบิวการ์ดได้ตามสะดวกเลยนะฮะ แล้วก็ส่วนมีดนะครับก็คือนี่นอนนี่ฮะขิงเลยมีดเบรดนะครับผมโอ้โห ออฟตี demon สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับอาวุธ Ancient เอ่อสามารถออฟได้เนาะแต่ว่าเราจะมาพูดถึง build damage แล้วกัน นะครับเอ่อมีดมือหลักนะครับแนะนำให้ใส่เอ่อมีดที่มีสามถึงเอ้ยสองถึงสามรูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนี่ก็ได้ครับมีด Blade Knife นะครับผมหรือว่าใครจะไปใส่มีดหนอนก็ได้หรือว่าจะไปใส่เอ่อพวกเอ่อมีดหมอก็ได้นะครับผม Scalpel นะครับแล้วก็มีดมือรองเนี่ยผมแนะนำนะครับถ้าเจอมอน def หนาให้ใส่เป็นเอ่อ Ice Pick เจาะเกาะนะครับผมหรือว่าถ้ามอน def ไม่หนามากก็ใส่เป็นพวก Sandstorm การ์ด ตีขนาดตีเผาก็ได้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับพวกเอ่อบิวของ Assassin สาย เอ็ม เอ สำหรับอาวุธทั้งสามชุดนะครับเป็นไงนานหรือเปล่านานดีอ่า เดี๋ยวผมจะมาลองตีไข่ให้ดูนะครับตอนนี้ไข่ก็ไม่มีใครมาตีพอดีนะครับผม นะฮะตอนนี้ผมก็จะลองใส่เป็นกาต้าละกันแต่ว่ากาต้าผมไม่มีนะครับถามว่าทำไมกาต้าผมไม่ทำเพราะว่ากาต้าเนี่ยผมคิดว่ามันจะเหมาะสำหรับเออสายที่ฟาร์มนอกดันมากกว่านะครับผม แต่แต่ถ้าแบบว่าไปตีพวก มอนในดันหรือว่าฟาร์ม dungeon เนี่ยผมคิดว่า เอ่อดาบกับมีดหรือว่ามีดคูเนี่ยจะดีที่สุดนะครับผมนะเดี๋ยวผมลอง เอ็ม เอ ดูนะฮะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะ เอส พี ดี สูงมากนะครับอืมแต่ข้อเสียก็คือบิวการ์ดได้น้อยนะครับ damage ก็ตกประมาณ หมื่นสามพัน เนาะต่อดอกนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมมาลองใส่ดาบดูนะครับอ่าแล้วก็ใส่เป็นตีบอสด้วยเลยนะครับอันนี้เป็นดาบฟ้านะครับ ตีประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับอ่าประมาณนี้เนาะแต่ว่าสังเกตได้เลยนะครับว่าเราจะ เอ็ม เอ ได้ช้ากว่ากาต้านะครับดูนะฮะ อ่าเราไปใส่กาต้านะครับ เห็นไหมครับเราจะเห็นแล้วว่ามัน เอส พี ดี เนี่ยมีผลต่อการ skill เอ็ม เอ ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองใส่เป็นเอ่อมีดนะครับอ่าใส่เป็นมีดดูนะครับผมอ่า นี่เป็นเอ่อตีบอสนะครับ เมื่อกี้เอ่อดาบฟ้าเราได้สองหมื่นประมาณสองหมื่นหรือเปล่า นี่ก็สองหมื่นเหมือนกันนะครับผมอ่าประมาณสองหมื่น อ่า maximize ด้วยเลยประมาณสองหมื่น สองหมื่นหนึ่งนะครับสองหมื่นสองอ่าเดี๋ยวเรามาลองใส่เป็นดาบฟ้าดูครับประมาณสองหมื่นสามนะครับผมเพราะว่า นี่ผมใส่เป็นการ์ดมาดามไปด้วยนะครับผมอ่าประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไหนๆก็เรามาทดลองให้ดูแล้วนะครับสำหรับการตีไข่แต่ผมจะไปลองลงสนามจริงกันเลยนะครับก็คือ Infinity Dungeon นั่นเองเพื่อนๆจะได้เห็นภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปที่ภาพ Infinity Dungeon กันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้นสิบนะครับสำหรับ Infinity Dungeon เนาะเรามาดูเหยื่อรายแรกของเราเลยนะครับคือ Eddga นั่นเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะลองตีดูก่อนแล้วกันนะครับว่า damage เท่าไหร่จำ damage ไว้นะเพื่อนๆอันนี้คือดาบฟ้านะครับ damage ดาบฟ้านะ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับผม นะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็นกาต้านะครับผม เพื่อกดเคลือบน้ำนะครับเพราะว่า Eddga มันแพ้ไฟนั่นเองนะครับ โอเคไปหน้ามินิปุ๊บอ่าลองตีดู จะตกที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นเอ่อ เป็นมีดดูนะครับเป็นมีดปุ๊บแล้วก็ใส่ไอปิก นะครับผมแล้วกดเคลือบน้ำนะฮะ เออนี่นะครับแล้วก็ลอง เอ็ม เอ ดู ตกที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับผมจะแรงกว่ากาต้าแต่ว่าจะสู้ดาบไม่ได้นะครับ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงชั้น Osiris แล้วนะเดี๋ยวเราจะลองเคลือบไฟตีนะครับผม เราจะตี Osiris เข้าที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผมเออ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับ ถ้าเราสลับเป็นเอ่อดาบฟ้าแล้วก็ไอปิกเนี่ยเราจะตีเข้าที่ประมาณ เอ่อเท่าไหร่วะ เดี๋ยวก่อนนะผมเปลี่ยนเป็นเสื้อ undead แป๊บหนึ่ง มันต้องดู damage นะ โอ้ยมองไม่เห็นเลยครับ ลากมาก่อน เราจะตี Osiris อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะครับผม สามหมื่นหนึ่งพัน ถึง สามหมื่นสองพัน นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นมีด Blessing Knife ล่ะ แล้วก็กดเคลือบไฟนะครับผม เราจะตีอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวต้องถอยมาดูก่อน เออประมาณหมื่นห้าครับ หรือเปล่าวะ มาดูผิด อ่าสองหมื่นห้านะครับผมอ่าประมาณนี้นะ damage ต่างจากตัวดาบฟ้าประมาณ ห้าพันนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆเรามาถึงชั้น Phreeoni กันแล้วนะแต่เรามาดูดีกว่าว่าเราตี Phreeoni เข้าที่เท่าไหร่ครับผม สำหรับมีดนะครับเราตีเข้าที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็นดาบแล้วก็เราจะตีที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน damage ห่างกันอีกแล้วนะครับผมประมาณ ห้าพัน นะครับ ถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะครับผมเพราะว่าแต่ว่าผมอธิบายได้นะฮะก็คือตัวดาบเนี่ยผมใส่เป็น ม้าดำสองใบนะครับผมแล้วก็แมงแดงหนึ่งใบนะครับทำให้เรามี ตีขนาดบอสแรงกว่ามีดเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทำให้เรา ดูแบบว่าเฮ้ยมีดทำไมมันตีเบาจังเลยอ๋อไม่ใช่ครับคือดาบเนี่ยผมใส่ตีบอสไปแล้วแล้วถามว่าทำไมมีดตัวเนี้ยผมยังไม่ใส่การ์ดอีก เพราะว่าอนาคตเนี่ยผมจะไปใส่เป็นการ์ด White Knight นะครับผม การ์ด White Knight ดียังไงการ์ด White Knight เนี่ยหนึ่งใบเนี่ยเราจะได้ เอ ที เค สิบห้าหน่วยนะครับผมแล้วก็ตีขนาดกลางและขนาดใหญ่จะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันดีอย่างนี้นี่แหละมันมันแจ่มเลยนะ เออเพราะฉะนั้นผมคิดว่าด้วยมีดเบสเนี่ยที่เป็นของอาวุธ Ancient เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ราคาแพงด้วยนะครับผมเออไม่ใช่อะไรถ้าใส่พวก การ์ดม้าดำเนี่ยมันจะดูแบบเอ๊ะเสียดายว่ะนะครับผมผมก็เลยคิดว่าไปใส่ไว้ได้เลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันดูคุ้มค่ากับ ราคาของมันดีนะครับผมเออเฮ้อ มันเยี่ยมไปเลยนะแต่ตอนนี้ผมก็ใช้มีดฟ้าตีไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรครับส่วนชั้นธรรมดาเนี่ยผมจะใช้มีดเบสเอานะครับแต่ว่าทำไมถึงใช้มีดเบสอ่ะชั้นธรรมดาเพราะว่า มันเป็นอย่างนี้ฮะคือมีดฟ้านะครับผมดาบฟ้านี่ไม่ใช่มีดพูดมีดเดี๋ยวก็โดน นักวิชาการกระดกแว่นใส่หรอกเออ นะครับผม นะก็คือ ดาบฟ้าเราเนี่ยมันจะเป็นอาวุธธาตุน้ำนะครับผมนี่คุณสมบัติเป็นธาตุ water นะครับก็คือธาตุน้ำนั่นเองแล้ว ในชั้นปกติบางชั้นเนี่ยมันจะมีพวก monster ที่มันเป็นธาตุน้ำมานะครับ พอเราเอาธาตุน้ำเนี่ยไปตีกับ monster ที่เป็นธาตุน้ำด้วยกันเองเนี่ยคือมันพังแน่นอนนะครับผม แล้วก็เลยจะไปใช้มีดเบสในการผ่านชั้นปกติดีกว่านะครับผมอ่าเราไปดูแล้วกันนะ นี่อันนี้คือมีด นะครับนี่ไวไหมไวไหม อ่าไวนะครับ แล้วชั้นธรรมดาเนี่ยผมจะใส่เป็นโล่อันนี้นะ นี่โล่โล่แอดคอร์ส อันที่สองนะครับ มันทำให้เราไล่ไวขึ้นนี่นี่นี่ ไวไหม เพื่อนๆว่าไวป่ะ ไวอ่าไวโอเคแต่ผมลองเปลี่ยนเป็นดาบดูครับนะจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ ว่า เอ เอส พี ดี มันมีผลขนาดไหน นะเพื่อนๆจำเสียงนี้ไว้นะ จำไว้นะนี่นะอันนี้คือดาบนะ อันนี้คือมีดครับ โอ้ มันห่างกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยนะครับผมอ่า นี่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  ครับ สำหรับมีดก็ประมาณนี้นะ เออ นะเดี๋ยวชั้นต่อไปลองใช้ดาบดูนะครับ จะเจอมอนธาตุน้ำเปล่านะ นี่นี่เห็นไหมที่ผมบอกเนี่ยมอนธาตุน้ำเนี่ยมันจะตีไม่ค่อยเข้าครับ จะทำให้เรามีโอกาสตายด้วยนะครับเพราะว่าเราดูดเลือดไม่ทันนะครับผม นี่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  เราใส่มีดเนี่ยเราสบายสบายเลยนะครับ ประมาณนี้ครับนะ แล้วก็จะไปโผล่อีกทีหนึ่งสักชั้นเท่ากลางขาแล้วกันครับจะได้ไม่ไม่เบื่อเนาะ โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาโผล่ที่ชั้นของออกโรนะครับผมแต่ผมให้ดูก่อนนะว่าเอ่อดาบฟ้าผมเนี่ยกดใบไฟตีออกโรเข้าประมาณหกหมื่นเจ็ดพันนะครับ
หกหมื่นเจ็ดก็แย่แล้วไอ้ชายมันสองหมื่นหก
ผมแต่ทีนี้เราจะลองเปลี่ยนเป็นมีดดูนะครับว่ามีดเนี่ยมันจะตีบอสออกโลเข้าเท่าไหร่นะครับผมนะนี่เรากดเครื่องไฟนะครับ ตีเข้าประมาณสองหมื่นนะครับผมห่างจากดาบฟ้าอยู่ประมาณเอ่อ เจ็ดพันนะครับผมก็แสดงว่าถ้าเราเนี่ยไม่มีตัวลดโทษขนาดอาวุธเนี่ยผมคิดว่านะครับ เอ่อเจ้าดาบเนี่ยยังทำได้ดีกว่าอยู่นะครับผมเพราะว่าส่วนต่างของ damage เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่เอ่อ แบบว่าไม่มีของลดโทษขนาดนะผมก็ยังแนะนำอยู่นะครับว่าให้ใส่เป็นดาบกับมีดเนี่ยจะดีกว่านะครับผม แล้วก็ทำไมถึงไม่แนะนำให้ใส่พวกกาต้าก็เพราะว่ากาต้าเนี่ยมันไม่มีเจาะเกราะนะครับผมถ้าไปฟาร์ม map นอกเนี่ยยังพอได้อยู่นะครับผม แต่ว่าถ้าเราไปฟาร์มใน dungeon ที่ต้องเจอบอสที่มีเกราะหนาๆเนี่ยผมก็คิดว่า ไปไอปิกเถอะนะครับผมไอปิกอ่ะ ดีที่สุดแล้วนะฮะ เออเดี๋ยวไปโผล่อีกทีเท้ากางขาแน่นอนรอบนี้ไม่ขี้จุเบเบขี้จุตันละดาเนี่ยนะฮะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้นกังขากันแล้วนะครับผมกังขาเป็น monster ขนาดใหญ่นะครับเป็นประเภท demon นะครับธาตุปกติหรือว่าไร้ธาตุนั่นเองนะครับ โดยที่เจ้ามีดของผมเนี่ยมันจะทำ damage กับกังขาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผมถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็นดาบแล้วก็ damage จะตกอยู่ที่ประมาณ เออสองหมื่นหรือเปล่าไหนต้องดูก่อนรอลูกน้องมันหมดก่อนครับผมตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะฮะ หมดหรือยังโอ้โหยังไม่หมดครับเสกมาเรื่อยๆเลยตัวนี้ นะครับผมวิธีการสู้กับกังขาที่ดีนะครับปกติเราจะต้องมีปั๊มนะครับผม หรือว่าถ้าใครมีเออ small mana potion เนี่ยก็สามารถกดได้นะครับ นี่เราจะตีกังขาที่ประมาณเออสองหมื่นนะครับผม อ่าเราจะแรงกว่ามีดอยู่ประมาณนิดนึงนะครับนะ มีดเราตีอยู่ที่ประมาณหมื่นหมื่นเท่าไหร่วะ หมื่นหกนะครับผม ส่วนดาบเราตีอยู่ที่หมื่นเก้านะครับอันนี้แรงอยู่กว่าประมาณสามพันนะครับ แต่ถ้ามีดผมเนี่ยไม่มีตัวคูณ damage ประเภท demon เนี่ยคิดว่าน่าจะลดเหลือประมาณสักเท่าไหร่ดีวะ น่าจะประมาณสักหมื่นห้าครับหมื่นสี่หมื่นห้าก็ยังห่างอยู่นะครับ ประมาณห้าพันนะครับผม โดยที่ดูละโอเค ถ้าเราตี monster ประเภทบอสขนาดใหญ่แล้วมีก่อเนี่ย เราจะ damage ห่างจากเจ้ามีดฟ้าเอ้ยไม่ใช่ดาบฟ้าเนี่ยประมาณห้าพันหน่วยนะครับผม เออ ก็คิดว่า เอ๊ะถ้าเราไปใส่ Shadow Infinity เนี่ยมัน จะโหดเหมือนตาวีหรือเปล่าว่านี่นี่เป็นไง ก็โอเคครับผม คลิปนี้ไว้จบ สักตรงนี้แล้วกัน หรือว่าเราจะจบ กลางขาดีนะครับก็ไว้ตรงนี้แหละนะครับ ให้เพื่อนๆคาใจว่าเอ๊ะผมมันจบกังขาได้หรือเปล่าขี้โม้หรือเปล่าไอ้ Soi34 นี่มันบอกว่าจบกังขาครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจริงก็เปล่าว่าอย่างเงี้ย นะครับผมให้เพื่อนๆคาใจนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายใครก็ตามที่เล่น อาร์ โอ ซี แล้วรู้สึกว่าคลิปผมเนี่ยมีประโยชน์นะครับผมก็ ฝากคลิปผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมแปดเดือนทั้งทีนะครับ มาขนาดนี้แล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับอ่าก็คลิปนี้นะครับ ใครที่กำลังทำ บี พี อยู่ก็ขอให้โชคดีนะครับ